โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ระดับพื้นที่ประจำปี 2568 โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่อง Shine&Sip เปลี่ยนใสให้ใช้ได้ ประเภทนวัตกรรมจากขยะ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ 2
ที่มานะครับ เราจะนำขวดแก้ว ขวดไวน์ และขวดต่างๆ ที่เป็นแก้วหรือเซรามิกนำมาจากชุมชนเป็นของเหลือใช้ เราจะขอชาวบ้านและเก็บจากถังขยะเพื่อนำมาสร้างสิ่งประดิษฐ์รักโลกนะครับ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการนำขวดแก้วเหลือใช้มาแปรรูปเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน 2. เพื่อออกแบบแก้วน้ำ แก้วไวน์ และโคมไฟจากขวดแก้ว 3. เพื่อส่งเสริมแนวคิดในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและลดขยะจากเศษแก้ว 4. เพื่อพัฒนาการทักษะและจินตนาการของผู้จัดทำโครงงาน
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ของใช้ใหม่ที่สวยงาม มีประโยชน์จากของเหลือใช้ 2. ช่วยลดปริมาณประเภทขยะขวดแก้วในชุมชน 3. ผู้เรียนมีทักษะในการจัดการวัสดุเหลือใช้ 4. สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดแก้วที่ไม่ได้ใช้แล้ว 2. กระดาษทราย 3. หลอดไฟ LED 4. แผ่นไม้ 5. โซ่ 6. สว่านเจาะไม้ 7. มีดตัดกระจก 8. สายไฟ 9. ปลั๊กตัวผู้ 10. ขั้วหลอด 11. กาวสำหรับติดขวดแก้ว
วิธีการทำ
วันนี้นะครับเราจะมาตัดขวดตามขนาดและรูปทรงที่เราต้องการ โดยใช้มีดตัดแก้วนะครับ และอุปกรณ์ตัดขวดครับ
นี่นะคะเราก็จะได้ตามที่เราต้องการ ตอนต่อไปหลังจากที่เรานำขวดแก้วไปกรีดให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ เราจะใช้วิธีการตัดโดยการนำไปชุบน้ำร้อนและน้ำเย็นให้แยกออกจากกันค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะนำขวดแก้วที่ตัดแล้วนำมาลบด้วยกระดาษทรายเพื่อลบความคมทำให้ผู้ใช้ไม่ได้รับความเสียหายจากความคมนะครับ นี่นะครับเราจะได้แก้วน้ำแก้วไวน์และโคมไฟที่ต้องการนะครับ ดังนั้นโครงงาน Shine&Sip เปลี่ยนใสให้ใช้ได้ เรานำขวดแก้วมาประดิษฐ์ สร้างเป็นแก้วน้ำแก้วไวน์และโคมไฟ เพื่อทำให้นักเรียนและผู้ที่ช่วยกันลงมือทำสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์นำมาใช้ในชีวิตประจำวันและเป็นเชิงพาณิชย์ได้ครับ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ2ขอขอบคุณค่ะ